ระเบิดเวลา เริ่มต้นมา
อยู่ในเกม จังเกอร์ใช่ปะ
เด็กๆเขายังบอกพี่อมเปรี้ยวจาน
เราอยู่ในโหมดที่ จะมีผีออกมา เฮ้ย จะสุ่มหนึ่งคนเป็นผีใช่ป่ะพี่
ทำมาแล้วเมื่อกลางวัน ไม่มีเลย
ใช่แล้วน้องๆนะ
ไอ้นี่โย
เลส เลสโอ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 
ไอเป็นเอ้าเอ้าอะไรไอ้พวก
เฮ้ยไอ
กันเป็นในกันเป็น
ไอกันเป็นอีกแล้ว
กูเห็นในกันกำลัง กองย่องย่องมองมอง
เราเป็นหมอปลามาปราบผีนะฮะเนี่ย
ไอ้บูมไอ้บูมเอ้าอันนี้คือสามไอ้บูมคือสามเหรอ
โอ้โห
ภูมิคือการสาบ
เอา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 
กันในกันไอ้บอสไอ้บอสหันหลังวะหันหลังวะ
เดี๋ยว
กูว่าเป็นผีอะไรง่ายเกินอ่ะ
<laughs> มันง่ายเกินอ่ะ
พี่ใครโทรมาอยู่มันไม่รู้กูจะไปตีมัน
เนี่ยมึง
ว่าอยู่ว่าทำไมชื่อกันไม่หายไอ้ไอ้ศูนย์หนึ่งไม่หายไปไหน
ใครใครโซมันปีนกำแพงขึ้นมาแล้วเนี่ยมึงไม่ไหวแล้ว
คือมึงคือใครศูนย์สามอะใครสามอะ
ไอ้ภูมิ
กระโดดจะกระโดดนะ
กูไม่รู้ว่าใครเป็นสามใครเป็นหนึ่งเว้ย
เฮ้ยกูรู้แหละกูต้องปีนขึ้นไป
แต่การมีใครโซซะ
ทีละสเต็ป เอา
เขาจะเล่นเกมนี้หนักมากเลยถึงขนาดขนาดมีแคนอยู่
อันนี้หมอปลามึงมึงเจอหมอปลากลยุทธ์สูงเนี่ยเอาเอาไอ้นั่นเข้าไปติดในตึกเฉยเลยปะนะ
เฮ้ยผมเป็นคนตามผมต้องตามไปหาหมอปลา
อะไรวะอะไรวะ
มีนี่เนาะ
เริ่มเริ่มรู้วะเริ่มรู้วะเริ่มรู้วะ
มีใครโซบวกครับ หมอปลาแล้วบวกกับผีแล้ว
มันจะขึ้นไปยังไงอะ
ผีขึ้นมาแล้วผีขึ้นมาแล้วโดนหมอปลายิงรัว
เอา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 
เหี้ย ผีซ่อนตัวเหี้ยหมอปลาไม่เห็น
มัน ผีจะติดอยู่กับตึกนะ
ผีไม่เห็นหมอปลาซ่อนตัว
โอ้ย มันยิงโดนกูได้ไงวะ
หมอปลาเห็น
ไม่ไม่ไม่หมอปลาไม่เห็นผีซ่อนตัว
มึงกระโดดหัวไปเดี๋ยวเอาโหลด
ไม่ใช่ผีไม่เห็นหมอปลาซ่อนตัว
ดีดีดีเอาเอา
หมอปลาไม่อยากโกงเลยนะ
โอ้ย
หมอปลาไม่ยืนอยู่บนหลังคา ก็สวัสดีนะลืมลืมเปิดคลิปลืมเปิดคลิป
อิทธิฤทธิ์พันแปดนะอิทธิฤทธิ์พันแปด
อัดกับเพื่อน
มันยิงกูไม่โดนหรอกไอ้โง่เนี่ย
พี่คันโซเอา
มึงจะตายแล้วบอกยิงไม่โดนเนี่ยนะ
พี่ไคโซเอาเลยพี่ไคโซฆ่ามัน
ลบกูลบกูลบเฮ้ยกูรู้แล้ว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  แล้วกูเลิกกูเหลือสี่หกเนี่ยนะ
โอ้เรื่องมันก็เยอะกว่าคนอยู่ดีอะ สี่หกมันก็ครึ่งหนึ่งของคนเลยนะ มึงเลือดสี่ร้อยอะ ก็เป้าหมายคือฆ่าผีตัวเดียวแล้วผีแล้วล่องหนได้ด้วย
เฮ้ย
ด้วย
ใช่กูไม่เคยใช้ความร้องของผีเลย
ถ้าไม่มีล็อกผลมีล็อกผลนะ
ยืนนิ่งๆแล้วมันจะล่องหนไปกัน
กูเอาแต่วิ่งแล้วก็ไล่ฟันไปเรื่อยๆอ่ะ
มายิงกูกูรู้สึกอเนจอนาจใจเหลือเกินวะ
กูก็ไม่เคยใช้กูวิ่งไล่กัน โอ้สู้ไม่ได้เลยว่ะภูมิแม่งไม่เสียนแล้ว <laughs> เอาต่อต่อต่อ
โอ้โห หมอปลาหมอปลา
ไปหมอปลาภารกิจของหมอปลาในการปรับผี
หมอปลาอยู่แวน
เฮ้ยใครยังไม่โหวตวะ
กูจะบอกกูหันหน้ากูกำลังล่องหนแล้วกูดูมึงกำลังเดินโยงโยงโยงไปที่สองคนแล้วกูก็เดินไปฟัน
นี่คือกูก็จำไม่ได้ว่าใครเรียกไหน
ไอ้กันเฮ้ยดูกูบินดูกูบินเนี่ยเนี่ยมันมีตัวบินนะ
ตัวบินอะไรวะ
แต่ต้องใช้วิธีนี้เหรอ เอา ต้องฟังมันบินได้เว้ย
Battle of Ultimate
อุ้ยเอ้า
เอาไอ้บอลเป็นเฉย
I am God of Speed
เฮ้ยบอสแดกกูแล้วบอสแดกกูแล้ว
ขันโตกูจะฆ่ามันไงวะ
บอสแต่บอสมึงวิ่งไปกินในการก่อนนี้จริงๆมึงกินในพี่ไคโซไม่ได้หรอก
แน่เว้ยมึงไม่มึงมึงมั่นใจยังไงว่ากูแดกไคโซไปแล้ว
มึงต้องมีลูกซองเท่านั้นถึงจะระเบิดได้
เพราะเขาคือฮันโซเดอะเคมเปดไง
เดอะเคมเฟส นี่คือมันโคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมแล้วไคโซนเปลี่ยนจากลูกซองเป็นปืนธรรมดาได้ไงวะ
ไม่รู้
อ๋อกูแหละเวลเวลมันสูงเวลมันสูง
เออ กูเห็นพี่ไคโซเขายิงกูด้วยทั้งที่กูไม่ใช่ผีอะเขายิงกูทำไมวะ
พี่ไคโซเวลเจ็ดปะพี่เห็นอยู่
มึงเห็นไอ้ไก่สีที่กำลังยืนโง่นะเอออย่างนั้นแหละน่าน่าตรงนั้นเลยตรงนั้นโอ้
โอ้ย
กูอะเห็นเพราะมึงซ่อนบ่อยไอ้เหี้ยไคโซเลยแหละปัญหา
ยอมโดนยิง
ไอ้เหี้ยไคโซขี้โกง
มึงโดนพี่ไคโซเล่นยับอ่ะ
เออว่ะถ้ากูซ่อนไคโซมันก็
เล่นยับ มันก็จะหมดเวลาแล้วมึงจะแพ้อยู่ดี
ใช่แล้ว
มีกูคนเดียวนะที่ปรับพี่ไคโซได้นะ
มึงคิดว่ามึงถ้ามึงแบบนั่งไปเรื่อยๆแบบแม่เขายิงเรื่อยๆเขาจะเบื่อแล้วก็ลงมาเองวะ
เขาจะไม่รู้ไง
กูปรับไคโซ มือปรับไคโซแล้ว
มือเปล่าไคโซ
พี่การมือปรับไคโซ
นี่เขาเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงอยู่ตรงนั้น
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้กูอาจจะเดินหนีไปที่อื่นแล้วเขายังไม่รู้ก็ได้
เดี๋ยวเขาจะบินลงมาเอาลูกซองยิงทะลุกำแพง
กระโดดกระโดดไปมาหามึงไม่เจอ
ไม่ไม่พี่ไคโซอยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเขากระโดดด้วยความเบื่อหน่ายเลย
เดี๋ยวจมเหยิง
มันจะเป็นสองนาทีที่โคตรทรมานสำหรับไอ้ไคโซเอา
จ้ะ กระสุนมึง infinity เกิน
มารอดูไอ้ไคโซต้องทรมานไหมวะ เฮ้ยมันกระโดดไปข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยโดนด้วยไอ้เหี้ยกระโดดตรงนี้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไคโซแม่งร้ายว่ะไอ้เหี้ย
พี่ไคโซอุ๊ฟอุ๊ฟไปดิพี่ไคโซอุ๊ฟไปดิ
นี่ตรงนี้มันมันโกงไม่ได้โกงไม่ได้มันโกงไม่ได้มามาพับที่โลกไปชิปยาดีป่ะ
ไคโซแม่งโหดว่ะ เอาด่านนี้อ่ะ ด่านนี้ด่านนี้
ไปชิปยา
โอ้เดี๋ยวกูก็ตบพวกมึงไงถ้ากูเป็นผีอ่ะ
ไปไคโซ
คอนเทนเนอร์อีกเหรอ shipyard ก็ที่นี่
ไม่ไม่ไปไปซับซิโร่ดิซับซิโร่
ซับซีโร่ซับซีโร่ ซับซีโร่ที่มันเป็นหนังป่ะ
ไม่ใช่นะมันซับซิโร่
ฮะ โอเค
เอาแล้วมึงเกิดชิปยาอีกเลย ไอ้ไคโซมันเก่ง
ไอ้ไคโซอีกเหรอวะถ้าไม่ด่านเงี้ยเนี่ยไคโซมันขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลย
โอ้กูยังเบื่อเลยวันนี้กูต้องเจอกับไคไคโซเป็นผี
เอาไอ้เหี้ยชั้นหนึ่งขึ้นไปได้ไงวะ
กูแหมแบบ
ชั้นหนึ่งขึ้นตามเขาไปได้ไงวะ
ฮะ
แล้วลูกซองมันเป็นได้เฮ้ยไอ้ไคโซเป็นผีไคโซเป็นผี
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้ก็ดี
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไปฆ่าตัวตายเฉยแล้ว
นี่ไคโซลงข้างล่างแล้ว คุณโอ๊ตมาแล้ว
ไคโซ
อู้
เราดูพี่ไคโซกลายเป็น
อู้
เนี่ยตอนนี้พี่ไคโซประสบปัญหาเดียว
ใครมันยืนนิ่งวะเนี่ย
กับพวกกูเลย เขาจะไม่สามารถเดินมาหากูได้
กัสสี่มันถือมีดเนี่ยเอาเรื่องจังวะ
ไอ้ไคโซ อยู่อยู่ตรงข้ามตรงข้ามเลยไอ้การมีเป็นทางนั้นไคโซอย่างนั้น มันมากูแล้วมันกูละอ่า
ถึงชอบพี่ไคโซเยว่า
ไคโซยังโหดเลยวะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไคโซนี่กระโดดไปกระโดดมาด้วยความไวแสง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งประตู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 เอาเอาเอา
ทำไมไอ้ภูมันตายทีหลังกูวะ
วิ่งไปทางมึงละ เนี่ยตัวโดนกูยิง
มันรู้ไงว่ากูเก่งไงมันเลยฆ่ากูก่อน
โอ้ยเหี้ยตกเลยสัตว์ชิบหายแล้ว
โดนโดนดิ
สวย
เอา
ไอ้ไคโซไม่อยู่ข้างบนแล้วนี่มันกากเลย กากลงไปเยอะเลย
อีบอส
เอ้าไคโซตายเหรอ
ตาย
ไอ้ตัวตายโดนยิง
ไคโซโดนยิงตายอ่ะ ด้านไหนอะซับซิโร่เลยชิปยัดซับซิโร่มัน
ครับพี่โก้
ชิปยัดเล่นบ่อยแล้ว
ยานแม่งพี่ไคโซแม่งแคมป์อยู่ข้างบนอย่างเดียว
เฮ้ยเขางั้นเราก็ต้องมาซับซิโร่เลย ใครไม่ไม่โหดวะเหี้ยชิปยัดแล้ว
กันในสารเลว
อะไร
กูว่าโหวตแล้วไอ้นั่นแหละคาสิโร่
นี่ขึ้นมาอยู่กับพี่ไข่โตแล้วกวนผีจะแดกพี่ไข่โตคนแรก
กูโหวตไปแล้วเถอะกูโหวตตั้งแต่คนแรกๆอะ
โอ้ หมดแล้วเถอะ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 
เฮียอยู่ข้างบน
ไข่โตโดนแดก อยู่ไหนกันอ่ะกูสู้อยู่ข้างบนเนี่ย
ใครคือ เกียร์สองวะ
สองไอ้บูมไง
ด้วยกัน
ไอ้บูมเหลือกันสักคนหนึ่งอ่ะ
กูสี่กูสี่
แล้วใครก็ไปยิงไก่อยู่สองคนตรงนั้นวะนะ พี่เหี้ยนะโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมาไงวะ กูล่องหนแล้วทำไมกูไม่เห็นเลยวะกูว่าอย่างน้อยกูได้ยินหรือว่ากูมองเห็นเนี่ย มึงเดินมาตอนไหนวะ
เด็กกูนั่งอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้กูเห็นมึงอยู่ข้างบนน่ะ มึงว่าเลย
กูจะบอกไม่หันหลัง
มึงทำให้เสียงชื่อเสียงของ Ghost Hunter เสื่อมเสียด้วยวะ
เฮ้ยไหนอ่ะ
แน่นอนที่ที่เสียง Ghost Hunter อะ
หา ไหนไหนไหน
ในบาทแรกเล่นกับเพื่อนๆนะฮะ <laughs> Ghost Hunter ดักซุ่มยิง
กันกันน้อยอยู่ไหนวะน้องกันตัวน้อยน้อย
<laughs> มันผ่านกูไปด้วยอ่ะ
โง่โง่การแต่นัดเดียวมันไม่ตายไม่ใช่เหรอวะ
กูรู้แล้ว
ไอ้น้อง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 ปัญญาดีกว่าแต่
มึงไม่ ไอ้คนที่คิดเล่นได้อะไม่ไม่ควรจะแบบบางครั้งไม่เห็นแต่เฮียเนี่ยมันคิดเล่นไม่ได้มึงก็ควรเห็น
ไม่ควรจะเห็นอะไรทั้งนั้นนะ
กูสงสารทันโซอ่ะ
พี่แคนโซมันจะไปสู้ข้างบนแล้วกูโดนกระโดดวีพางมันแล้วกูกระโดดแดง
เกมเกม
มึงทีมเอฟซีไคโซไปเลย อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนน้องกันครับอยู่ไหน อยู่ในท่อปลาเนี่ยโอ้โหโอ้ยนี่เอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้นัดเดียวได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยเลือดหัดกูเลือดหัดกูโอ้ยลบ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 
เยอะเท่ากับเก้านัดของกูเลยนะโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
มึงโดนมึงโดนปืนหน้าไม้กูฆ่าตายอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
มองไม่ทัน รู้รู้ว่าทำไมรู้ว่าทำไม
มันกระจอก
ไม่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  มึงกระสุนเงินใช่ไหม
เข้าสุดเงี้ย
เออใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ
พี่ไคโซต้องชวนกูเข้าแคนแน่เลยเนี่ยกูเอาหน้าไม้ยิงผีเนี่ย
หน้าไม้เงินเล่นหนุกดีว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครจับ กูจะหนีไปซ่อนตัวเงียบๆในกระท่อม
ระเบิดมันใช้ไงอ๋อมันเป็นที่ตัวใช่ไหม
โอ้แล้วตอนนี้
โอ้มันก็เล็งได้ตัวเนี้ย เล็งได้
เอ้าพี่ไคโซหนีออกเกมเฉยเอ้าเอาอีกแล้วอีกแล้ว
กลัวไงกลัวพวกเราไงพวกเราเก่งเกิน
กูไม่กลัวนะ
ไว้ภูมิเป็น
กูอยากไปเล่นแบบมึงกัน
เดี๋ยวฟีบอลออกกูไหม ไม่ใช่กูได้ยินแต่เสียงอ้าไม่ได้นะ
ไอ้บอลต้องมาท่าเดิม
ระเบิด เอ้ยเอ้ยภูมิภูมิตัดตัดระเบิดเวลาอ้า ไม่ได้ได้
ไอ้บอลแม่งเดินมาท่าเดิมเลยไอ้คู่ก็ตีมันท่าเดิม
เนี่ยภูมิกูตกใจเลยกูมามาในในคล้ายโบสถ์มั้งเนี่ยมาเจออะไรดำๆเนี่ยกูนึกว่าบุกมึงนั่ง
อุ้ยเอ้าใครยิงใครยิงอ่ะ การในการ
ฮะ
อยู่ทางขวามึงอ่ะ
เฮีย
โอ้กูสะ
เฮียเฮียเฮียอะไรเนี่ยอะไรอะ
เห็นผีรู้ไหมเห็นผีรู้ไหม
น่ากลัว มึง เขินเที่ย
กูเห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอสเดินมาเป็นปูข้างๆเหมือนเดิม เดินข้ามปูไป
กูก็เดินเหมือนเดิมมึงก็ดักกูเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ไอ้กูกูหามึงอยู่ว่ามึงอยู่ไหนเว้ย
ก็ตอนแรกกูกูตกใจเลยกูเห็นมึงอะหันหน้ามาหากูแล้วกูกูกำลังยืนอยู่แล้วกูไม่ลองเห็นมึงเลยแต่มึงไม่เห็นกูด้วย
เอ้าเหี้ยหายไปคนนึงอะใครใครออกอะ
กันวะ
กันออกอะ
ฮะกูออกเหรอ
เออไอ้
เราเข้ามาละ
อ๋อ
กันอ้อไอ้กันกลับมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาละ
เก็บยาเก็บยาเก็บยา เอาไอ้เกียร์กันไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กูเลยสัตว์วิ่ง
เวลาอ้า
มันมันหากูไม่เจอหรอกไอ้โง่นะ
นี่กูต้องไปไล่ฟันไก่แล้วเนี่ย
ไอ้กันไม่เป็น อ๋อมันมีชื่อมันมีบอกด้วยว่าใครเป็น
เป็นมันไม่เป็น มันไม่เป็น
เออไง
ไม่คือปกติกูไม่เห็นเนี่ยคือกูจะเห็นว่าแค่มันไม่มีชื่อแค่นั้นแหละ
ลงชื่อด้วยเนี่ย ไอ้การไม่เห็นกูหรอก
ตาย
อุ้ย
มนุษย์ผู้เกียจกลัว เอาไม่
ไอ้กัน คิดว่าเอ้ารอบนี้ไอ้บอสไม่เดินแล้วไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสไม่อยากเดินมาแล้วโดนไอ้
พัฒนาแล้วพัฒนาแล้วไอ้เหี้ยเดินแล้วกูตาย
กันไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงอย่าช่วยดิ มึงจะฟันคนมึงอย่าช่วยผีดิ
มันมืดอ่ะ
เปล่าตรงนั้นใช่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงเป็นผีมึงควรเห็นในที่มืดหรอ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ละมั้งน่ะน่ะน่ะใกล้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 นิดนึงแล้วใกล้นิดนึงแล้วโอ้ โอ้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 เอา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 เดินมาถูกทางเฉยกูขนาดกูไม่บอกเอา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 
ติดเหรอ <laughs>
ไม่กระสุนหมด
โหมันมืดจัดเลยกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
ระเบิดวับ ระเบิดเวลาไอ้กระสุนกูไม่
ระเบิดเวท
มัวดีเลยอ่ะนี่กระสุนกูไม่หลี กูจะหันกลับมายิงก็ไม่ได้ กระสุนกูไม่ดีเลย จะเศร้าอ่ะ มึงทำชื่อเสียงของโกทันเตอร์เสื่อมเสียรู้ป่ะ
หมอปลา simulator
บอกความจริงมึง เฮ้ยจัด challenge ว่าจัด challenge ว่าแข่งกัน
ค้นหา เอ็ม วี พี of หมอปลา
เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้คนเยอะๆเดี๋ยวกูไปชวนเพื่อนมาเดี๋ยววันหลัง
สาม
เอาเดี๋ยว
สองหนึ่งศูนย์
ไอ้นี่เป็นหมอปลาไอ้ปุ๊บ
แอะ แอะ
ไอ้ภูมิเหลือไอ้กันวะไอ้
ไอ้ปู
กันสองอะ
ไอ้การเดินผ่านกูไปชิวเลย ไอ้การเดินผ่านกูไปอีกรอบแล้ว
มาดิ กูเนียนจัดอะกูเนียนจัดอะ
ไอ้บอสหากูไม่เจอหรอกจะได้เป็นมึงจะไม่ได้เป็นหมอปลา
กูต้องเป็นหมอปลาที่หนึ่งของโลกก็ได้เลย แน่จริงมาเจอกับกูที่โบสถ์ดีกว่า
ได้ได้กำลังเดินไป
คือไม่เอ้ยตามตรงมากูอย่าเพิ่งฆ่ากูนะกูมีอะไรจะบอกมันมีเหมือนเงาหรือผีที่อะไรนั่งอยู่ที่โบสถ์ด้วย
มันต้องตั้งแยกกูเป็นตัวสำรอง
ตัวสำรองเก่งกว่าตัวจริงปะ
เก่งไหมว่าดิเก่งไหมว่าดิ
อ่อนตัวจริงก็อ่อน
ถ้าจริงกูเดินออกมาจากโบสถ์ดีกว่าวะ
ไม่ไม่ไม่กูยังไม่เดินไปหามึงหรอก มึงแน่จริงมึงเดินมาหากูดีกว่าไอ้ท้าทายดิมึงกลัวร้อนเหรอมึงกลัวร้อนเหรอ
ไม่ไม่ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยวะอยู่ไหนอยู่ไหนตรงโบสถ์
กลัวพระเจ้าเหรอกูซ่อนเนียนจัดไง
นี่กูอยู่เนี่ยในโบสถ์เลยเนี่ยนั่งนั่งอยู่ข้างๆไอ้ผีตัวนี้
อุ้ยน่ากลัวว่ะ กูมึงไปเจอกันตรงกลางดีกว่าไปรอตรงกลางนะ
ได้โอเค ถึงละไหนอยู่ไหนเนี่ย
เออทาง
ชอบบังโตนั้นโก้งซีแรปก็ก็แบบ
ไอ้เหี้ยนี่มันร้ายว่ะ
เปลี่ยนเกมดีกว่าเปลี่ยนเกมดีกว่า
ไอ้เหี้ยร้ายเกิน
พอ
หมอปลา simulator ต่อดิต้องเล่นหมอปลา simulator ต่อ
กูจะเล่นอันอื่นเหรอมีอะไรเล่นบ้างวะ
จะติดอะไรวะ
มีอะไรออนไลน์ให้เล่นบ้างวะ
กูอยากเล่นหมอปลา simulator ต่อ กูแพ้ภูมิได้ไงวะกูว่ากูเป็น pro player
โอ้มัน
มึงทำร้าย pro player ได้ไงวะ
มีเกมอื่นเลยมั้ยเนี่ยมีเกมเราเราพวกเรานี่มีเกมอื่นเลยมั้ยเนี่ย
ไม่มี
ยังไม่มีนะ
ถ้ามีคงไม่ได้มานั่งเล่นหมอปลา simulator หรอก
เอลสวายดอทเอลซัมโรยอดอทเอล
เออ
กูเล่นไม่เป็นสักเกมไอ้เหี้ยเกมละ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะในฐานะหมอปลาแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นใครวะ
ครับ
อะไรอ่ะอยากเล่นอันอื่นอยากเล่นอันอื่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเล่นบาคาร่าแต่ว่าแบบหาอะไรที่มันแปลกๆอะไม่ใช่แบบตีกันอะ
เราต้องเล่นอะไรที่มันแปลกๆใช่ไหมนี่ใครเข้ามา
ไม่มีเนี่ย
อ่ะงั้นเข้าบาคาร่าเลย
ภูมิปะ ภูมิมึงเข้ามาปะหรือใครเข้ามา
ไม่ได้เข้าเลย
เหี้ยใครวะ
เนี่ยก็มีโอ้โห
กูเข้าบาคาร่าแล้วกูเข้าบาคาร่าแล้ว
กูเข้า
ใครวะ
ได้ เมื่อกูแบบแล้วอะนะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ เนี่ยเป็นช่วงใหม่คือ Chaos Troll Game ก็จะมาเล่นกับเพื่อน
อันนี้มึงอัดคลิปอยู่
เดี๋ยวเราไป ใช่ใช่ใช่